ภาวะสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนบน เป็นภาวะหนึ่งที่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต แต่จะดีกว่าไหมถ้าทุกๆคนได้รู้จักและเรียนรู้วิธีการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐาน เมื่อพบกับผู้ป่วยที่มีภาวะเหล่านี้ได้ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กที่มีภาวะทางเดินหายใจอุดกั้น โดยอาจจะเกิดจากสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่น ขนมหรือว่าอาหารเป็นต้น โดยในเด็กเล็กๆ ทุกคนก็จะเห็นได้ใช่ไหมคะ ว่าน้องอาจจะหยิบสิ่งแปลกปลอม ขนมของเล่นต่างๆ เข้าปาก จนทำให้เกิดภาวะทางเดินหายใจอุดกั้นเมื่อกลืนลงไปและสิ่งเหล่านั้นเข้าไปอุดกั้นที่บริเวณหลอดลมของน้องๆ สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ปกครองและบุตรหลานของทุกๆท่านได้ เมื่อพบเห็นบุตรหลานหรือว่าเด็กๆที่มีกับภาวะนี้นะคะ อันดับแรกอยากให้ทุกคนรู้จักการประเมิน เราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กคนนั้นมีภาวะทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้น ที่เกิดจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอุดบริเวณหลอดลม เราจะประเมินได้จากเราจะเห็นว่าเด็กน้อยจะมีอาการตัวเขียว หน้าเขียว ร้อง ไอออกมาโดยที่จะไม่มีเสียง โดยสิ่งนี้ค่ะจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าตอนนี้ทางเดินหายใจส่วนบนของเด็กมีการอุดกั้นโดยสิ่งแปลกปลอมโดยสมบูรณ์ ซึ่งเด็กจะไม่สามารถหายใจเองได้ และสุดท้ายเด็กก็จะเกิดหัวใจหยุดเต้น และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะคะ วิธีการช่วยเหลือเมื่อพบเห็นเด็กที่มีภาวะทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้นนะคะ เราจะมีท่านะคะที่ใช้ในการช่วยเหลือเราจะเรียกว่าการทำ five backbone five chest thrust นะคะสำหรับวิธีการแรกคือเราจะอุ้มเด็กออกมานะคะ เมื่อเราพบเห็นเด็กตัวเขียวนะคะร้องไม่มีเสียง หน้าเขียวตัวเขียว ให้เราอุ้มน้องมานะคะ ในลักษณะท่านอนคว่ำและวางบริเวณต้นขานะคะ และใช้ส้นมือนะคะ อีกหนึ่งข้างนะคะ ทุบเข้าไปบริเวณกึ่งกลางระหว่างสะบักของเด็กนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ โดยเราจะทุบ 5 ครั้งนะคะ โดยทุบลักษณะเฉียงขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นเราจะพลิกตัวเด็กกลับมานะคะ และเอามาวางไว้บนขาอีกหนึ่งข้าง และใช้ 2 นิ้วนะคะ two finger กดที่บริเวณกึ่งกลางระหว่างหน้าอกนะคะ โดยลักษณะเฉียงขึ้นนะคะ อีก 5 ครั้งนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นนะคะ เราจะประเมินดูว่าภายในช่องปากของน้อง เห็นว่ามีสิ่งแปลกปลอมออกมาที่บริเวณช่องปากหรือไม่ ถ้าสิ่งแปลกปลอมอยู่ในระยะที่สามารถใช้นิ้วเขี่ยออกมาได้ ให้ใช้นิ้วก้อยนะคะ เขี่ยออกมานะคะ แต่ถ้าเห็นว่าอยู่ลึกเกินไป ไม่แนะนำให้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ช่วยเหลือเนี่ยใช้นิ้วในการล้วงเข้าไปนะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยลงเข้าไปอุดกั้นที่บริเวณทางเดินหายใจของเด็กมากยิ่งขึ้น ถ้าสมมุติว่ายังไม่เห็นนะคะ เราจะทำจนกว่าเราจะสลับทำไปมานะคะ จนกว่าที่สิ่งแปลกปลอมจะออกมานะคะ โดยสลับหน้าหลังแบบนี้นะคะ เมื่อทำไปแล้วพบว่าเด็กน้อยมีอาการแน่นิ่งไปไม่หายใจนะคะ โดยสังเกตว่าทรวงอกของน้องไม่ขยับแน่นิ่งไปยังตัวเขียวหน้าเขียวอยู่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าเด็กน้อยตอนนี้หัวใจหยุดเต้นแล้ว เราจะเปลี่ยนวิธีการช่วยเหลือเป็นการทำ CPR ค่ะ วิธีการทำ CPR ในเด็กน้อยนะคะ เราจะวางน้องบนพื้นราบแข็งนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ โอบน้องในลักษณะนี้นะคะ และใช้นิ้วโป้งนะคะ ทั้งสองข้างกดบริเวณกึ่งกลางระหว่างหน้าอกของตัวเด็กนะคะ โดยวิธีการกดเนี่ยเราจะกดที่ความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีนะคะ โดยนับเป็นจังหวะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 แบบนี้นะคะ โดยกดที่ความลึกเนี่ยอยู่ที่1/3ของ AP diameter หรือความลึกอยู่ที่1/3ของความหนาของตัวของน้องนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญเมื่อพบเห็นภาวะฉุกเฉิน ควรโทรสายด่วน 1669 เพื่อเรียกบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน มาให้การช่วยเหลือ โดยที่ผู้ปกครองหรือผู้ให้การช่วยเหลือทำการช่วยเหลือจนกว่าทีมให้การช่วยเหลือจะมาถึง ขอบคุณค่ะ